สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ACT Warrior เตรียมบริจาคหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดกว่า100 ล้านคณะผู้สังเกตการอาเซียน7ชาติตาสว่างลงพื้นที่ประเทศไทยเฮงรัตนาดิ้นตายแถลงข่าวใหญ่โตบอกไทยจัดฉากเขมรเป็นคนดีรักสันติหลักฐานชัดยังคงละเมิดอย่างต่อเนื่องขนคนขึ้นแนวหน้าเตรียมรบไปเริ่มต้นจากข่าวนี้ท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับของทางภาคเอกชนที่ก็เข้ามาช่วยเหลือกองทัพอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านั้นเองเนี่ยมาดามรถถังก็ได้มาบริจาคนะครับยานหุ้มเกราะรวมถึงความช่วยเหลือในการส่งทีมช่างนะครับให้กับทางกองทัพเนี่ยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวถือว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับให้ทหารไทยของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้นในการรักษาอธิปไตยของประเทศนะฮะท่านผู้ชมล่าสุดนี้นะครับคุณวัฒนานานุ่วมออกมาบอกกล่าวว่าเอกมี่วรวัฒน์ผนึกกำลัง ACT Warrior เตรียมบริจาคหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดมูลค่า100 ล้านให้กับกองทัพไทยใช้เก็บกู้ทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อความปลอดภัยของทหารไทยนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับคือคุณเอ็กมี่วรวัฒน์นาคแนวดีเนี่ยเป็นนักธุรกิจและนักลงทุนชื่อดังซึ่งก็กำลังเตรียมนะครับผนึกกำลังกับทาง ACT Warrior นับแสนคนนะครับเตรียมเดินหน้าจัดหาเงินบริจาคซื้อหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดที่ควบคุมระยะไกลมีรุ่นที่ชื่อว่า MV-4 ท่านผู้ชมครับซึ่งหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดนะครับเป็นของประเทศโครเอเชียที่มีมูลค่า100 ล้านบาทซึ่งจะจัดหาให้แก่กองทัพเพื่อนำไปใช้ในภารกิจกู้ระเบิดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยท่านระบุว่าความตั้งใจในครั้งนี้ไม่ได้เป็นการจัดหาซื้ออาวุธสงครามแต่เพื่อหยุดยั้งการสูญเสียจากการระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดย MV-4 เป็นหุ่นยนต์กวาดทุ่นระเบิดที่ควบคุมระยะไกลมีความเร็วในการกวาดทุ่นระเบิด 3-5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงควบคุมได้ในจากทางระยะไกลรัศมี 1,500 เมตรทนทานต่อแรงระเบิดและสภาพแวดล้อมที่รุนแรงมีอายุการใช้งานอยู่ประมาณ 10-15 ปีและมีขนาดที่เหมาะสมกับภูมิภาคของประเทศไทยทำให้สามารถเข้าถึงปฏิบัติการพื้นที่เสี่ยงได้อย่างต่อเนื่องโดยเป็นโล่ป้องกันชีวิตให้กับทหารแนวหน้าที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงภัยแม้การจัดหายุทโธปกรณ์นี้จะมีขั้นตอนซับซ้อนซึ่งต้องดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งการติดต่อผู้ผลิตจากประเทศโครเอเชียการยืนยันในการใช้ทางการทหารและการบริจาคไม่ใช่ในเชิงพาณิชย์การประสานผ่านกองทัพไทยและหน่วยงานความมั่นคงรวมถึงการขออนุญาตการนำเข้าตามพรบควบคุมยุทธภัณฑ์แต่ผมและ ACT Warrior ซึ่งเป็นคนธรรมดาตัวเล็กๆจะพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อให้ได้มาและส่งมอบให้แก่กองทัพไทยเพื่อเป็นเครื่องมือในการใช้เก็บกู้ทุ่นระเบิดเหล่านั้นโดยไม่ต้องเสี่ยงต่อชีวิตเจ้าหน้าที่ของเราอีกต่อไปให้พื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คนไทยได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขให้ได้ครับประเทศไทยสมควรมีสิ่งนี้ไม่ใช่เพื่อรบกับใครแต่เพื่อหยุดการสูญเสียและเพื่อยืนยันว่าชีวิตของประชาชนคนไทยทุกคนมีค่าเกินกว่าจะปล่อยให้ถูกพรากไปเพราะกับระเบิดภาคเอกชนก็ยังคงร่วมมือกันช่วยเหลือกองทัพกันอย่างเต็มที่ท่านผู้ชมครับแล้วก็เป็นคุณประโยชน์นะกับทางฝั่งของกองทัพรวมถึงชีวิตของทหารไทยของเราด้วยท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องราวต่อมานะครับคณะ IoT นะครับที่ ถูกตั้งโดยมาเลเซียนะครับในการลงพื้นที่ไปทางฝั่งของเขมรนี่โอ้โหก็ต้องบอกว่าเขมรเนี่ยต้อนรับโอ้โหเป็นอย่างดีท่านผู้ชมครับมีศูนย์พักชั่วคราวให้ด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าคณะ IoT ชุดนี้นะครับไม่ได้ถาวรนะครับแต่เขมรเนี่ยอยากให้เป็นถาวรซะเหลือเกินไม่รู้เพราะเหตุผลใดแต่นะครับทางฝั่งของข้อตกลง GBC เนี่ยก็ระบุชัดนะครับว่าเป็นคณะสังเกตการชั่วคราวแต่เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งหลังจากที่ลงพื้นที่ทางฝั่งของเขมรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาลงพื้นที่ในประเทศไทยของเราซึ่งลงพื้นที่ไปที่ช่องอานม้าภูมะเขือจุบตามกผาหมออีแดงและก็พาไปพบกับ 18 เฉลยศึกนะครับคณะ IoT นี่ถึงขั้นตาสว่างเลยครับหลังจากที่เห็นหลักฐานชัดนะครับว่าเขมรเนี่ยก็ได้ละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงจริงๆซึ่งเรื่องนี้รองแม่ทัพภาคที่2นะครับรองเจ้ากรมทหารได้ออกมาตอบคำถามนะครับหลังจากที่พาลงพื้นที่จริงนะครับพลตรีวีรยุทธ์ลักษิณนะครับรองแม่ทัพภาคที่2ต้อนรับคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่า IoT จาก 8 ชาติสมาชิกนะครับได้แก่บรูไนมาเลเซียลาวอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์และเวียดนามนะครับรวมทั้งสิ้น 14 นายลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในการละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงนะครับโดยมีการสรุปบรรยายและตอบข้อซักถามที่ห้องประชุมศรีจันทราพันธ์ที่โรงพยาบาลค่ายสัมประสิทธิประสงค์มณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานีคณะผู้สังเกตการก็ได้รับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงจากรองแม่ทัพภาคที่ 2เกี่ยวกับการละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงของกัมพูชาตามบันทึกผลการประชุมของคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ตลอดจนการขัดขวางการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะครับเราก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับพาผู้สังเกตการ IoT เนี่ยลงพื้นที่นะครับพื้นที่แรกนี่นะครับพาไปที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลนะครับเพื่อตรวจสอบกรณีการลุกล้ำบุกรุกเข้ามาตัดลวดหนามของฝ่ายกัมพูชานะครับซึ่งถือว่าเป็นการทำลายความไว้วางใจในการละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงอย่างที่เราเห็นในคลิปในภาพนะฮะท่านผู้ชมครับ 2 ที่ผามอยแดงเนี่ยที่จังหวัดศรีสะเกษจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถมองเห็นพื้นที่พิพาทก็คือพระวิหารช่องตาเท่าสัตตาโสม เพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจภาพรวมของสถานการณ์มากขึ้นนะครับอันนี้ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ3นี่คือฐานกฤษณะตรงที่ภูมะเขือนะฮะพาไปตรวจสอบกรณีการวางทุ่นระเบิด PMN2 ที่เพิ่งถูกวางใหม่จนทำให้ทหารไทยเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บในวันที่ 9 สิงหาปี 2568 ที่ผ่านมาอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนท่านผู้ชมครับ 4 คือฐานปราบศึกเพื่อตรวจเยี่ยมการรับชมหลักฐานทุ่นระเบิดและวัตถุที่ตรวจยึดได้ จากกองกำลังฝ่ายกัมพูชาเราเห็นและซุกในกระสอบเยอะเลยรวมถึง ลูกระเบิด RPG แล้วก็ระเบิดต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย 5 สถานที่ควบคุมเชลยศึกครับเราพาไปดูเลยครับและยืนยันว่า การปฏิบัติของไทยเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมสากลและอนุสัญญาเจนีวาทางด้านอาหารการแพทย์และการคุ้มครองสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะครับ 6 โรงพยาบาลพนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์ท่านผู้ชมครับตรวจสอบผลกระทบการโจมตีด้วยจรวด BM21 ของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมสากลอย่างชัดเจนเนื่องจากเป็นการโจมตีใส่พลเรือนและโรงพยาบาล 7 ช่องจุบตามกท่านผู้ชมครับตรวจสอบเหตุการณ์ที่ทหารพรานของเราเนี่ยไปเหยียบกับระเบิดในวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาหลังจากการหยุดยิงตอกย้ำว่าฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงอย่างต่อเนื่องเราทำแบบนี้ท่านผู้ชมครับเพื่อให้คณะผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติเนี่ยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนและตรงไปตรงมานะครับเราจริงใจอยู่แล้วนะครับในการพาลงดูพื้นที่จริงอีกทั้งเองเนี่ยเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของการละเมิดการหยุดยิงของกัมพูชาด้วยนะครับซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงชายแดนและประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับกองทัพเองก็ได้ยืนยันว่าฝ่ายไทยก็ยังคงยึดมั่นในการรักษาข้อตกลงการหยุดยิงการปฏิบัติตามกฎมนุษยธรรมสากล และแก้ไขปัญหาในเรื่องของชายแดนด้วยสันติวิธีมาโดยตลอดแต่จะไม่ยอมให้มีการละเมิดบูรณภาพแห่งแผ่นดินรวมถึงความปลอดภัยของประชาชนไทยเด็ดขาดนะครับอันนี้คือความจริงจังของประเทศไทยของเราที่บอกให้กับทางคณะทูต IOT นะครับได้เห็นถึงเป้าหมายที่แท้จริงของเรานะว่าเราเนี่ยจริงใจมาตลอดแล้วก็ยึดแนวทางมาตลอดนะครับเราไม่เหมือนกัมพูชาไม่เหมือนเขมรที่ใจหมานะครับทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะเอาเปรียบเรานะครับในเรื่องของข้อมูลต่างๆก็ต้องบอกว่าทางทูต IOT ทั้ง 7 ชาตินี่ตาสว่างวาบกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเราพาไปลงพื้นที่จริงดูเหตุการณ์จริงทุกอย่างจริงหมดท่านผู้ชมครับ ล่าสุดทางฝั่งของเขมรมันก็ยังหน้ามึนนะครับก็ยังคงละเมิดนะกฎการหยุดยิงอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับก็มีการขนกำลังพล เข้าหน้าแนวนะครับเตรียมรบนะฮะก็ใช้คำว่ามันไม่สนโลกเลยครับไม่ว่าจะมีการประชุมอะไรก็ตามทั้ง GBC RBC นะครับประชุมกันมาหมดแล้วมันไม่สนท่านผู้ชมครับมันก็ยังคงเดินหน้ามึนนะครับเข้าแนวชายแดนเหมือนเดิมเสริมกำลังเสริมอาวุธเข้าหน้าแนวท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเราเองก็ไม่ต้องไปใจดีกับมันน่ะ เก็บหลักฐานไว้ให้เยอะที่สุดนะครับให้มันเปิดโป้งมาเราลุยอย่างหนักๆเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็เอาหลักฐานที่เราได้เนี่ย ไปบอกกล่าวกับชาวโลกทีหลังก็ได้นะครับความจริงมันก็คือความจริงถ้าเรา เป็นฝ่ายที่ถูกต้องนะครับ เราทำลงไปยังไงแล้วเนี่ยความจริงมันก็สะท้อนกลับมาหาเราเหมือนเดิมนะครับว่าทางฝั่งของเขมรมันรุกรานไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้คือเรื่องจริงเลยทีเดียว หลังจากที่ผมบอกกล่าวไปก่อนหน้านั้นนะครับในเรื่องของทูตทั้ง33ชาตินะครับไปลงพื้นที่จริงเนี่ยโอ้โหไอเฮงรัตนาเนี่ยต้องบอกว่าดิ้นตายท่านผู้ชมครับล่าสุดนี้ออกมาแถลงข่าวเลยนะครับบอกว่าอย่าเชื่อไทยไทยกำลังโกหกคณะทูตทั้ง33ประเทศว่าทุ่นระเบิด PMN2 พวกนั้นมันเป็นของไทยแล้วจัดฉากใส่ความประเทศกัมพูชาแถมมันยังบอกว่าการฝังทุ่นระเบิดต้องดึงสลักนิรภัยออกก่อนแต่สิ่งที่ไทยเอาทุ่นระเบิด PMN2 มาโชว์ให้คณะทูตได้ดูทุ่นระเบิดเหล่านั้นยังใหม่อยู่เลย และไม่ใช่ทุ่นระเบิดที่ถูกฝังอย่างแน่นอนบอกว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้พูดให้คนเขมรรู้ก็คือทุ่นระเบิด PMN2 นะฮะของใหม่ที่ยังไม่ได้ถูกฝังนั้นเนี่ยซึ่งฐานไทยของเราตรวจพบอยู่ในกระสอบท่านผู้ชมครับที่มันซุกเอาไว้ในฐานของเขมรที่ภูมะเขือ ขณะระหว่างไทยของเราเนี่ยตรวจยึดคืนนะมันไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยท่านผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่ามันช่วงจริงนะสำหรับทางฝั่งของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมครับ นะก็ต้องรอให้ออสตาวาตบกระบาลก็ให้มันถึงจะสำนึกตาสว่างรับไอเฮงรัตนาท่านผู้ชมครับอ่ะท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับEP นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมกันนะครับขอบคุณมากๆด้วยที่ติดตามกันมาตั้งแต่ เหตุการณ์ปะทะจนถึงตอนนี้นะครับเราก็ยังเฝ้าระวังกันอยู่ตามแนวชายแดนนะครับก็หวังว่าไม่อยากให้มันเกิดเรื่องราวขึ้นเนาะชาวบ้านก็จะเดือดร้อนตามแนวชายแดนนะครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ